สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้จะพาทุกท่านมาชมเด้อค่ะ ฟืมที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นฟืมทอผ้าของลูกค้าเพิ่นส่งมาให้แม่บุญหลายฟืมทองขัดเคลือบให้ใหม่เด้อค่ะ นี่เป็นฟืมเก่าของลูกค้า เป็นฟันเหล็กค่ะ ถ้าเป็นแข้วเหล็กก็จะขึ้นสนิมแบบนี้ค่ะ ถ้าสภาพแบบนี้เด้อจ้ะ ลูกค้าท่านใดมีอยากส่งมาเฮ็ดใหม่เก็บเขาใหม่ก็ได้ค่ะ ถ้าแข้วเขายังสภาพแบบนี้เด้อค่ะ บ่ขาดบ่ผุบ่ก่อนออกค่ะ ถ้าทางร้านขัดให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่คือหลังขัดเคลือบเด้อค่ะ นี่คือฟืมแผ่นด่างเมื่อกี้นี่จ้ะ ขัดเคลือบเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสภาพนี้ ก็สามารถนำไปเก็บตะกร้อใหม่ใช้งานได้คือเก่าเด้อค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้ค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไปใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ